สวัสดีค่ะ อาชิรนันท์ตันติบุญพันธ์นะคะ ก็เรียกแป้งก็ได้นะคะ อยู่คณะวิทยาการจัดการสาขาการจัดการโลจิสติกส์ระหว่างประเทศนะคะ วันนี้ก็เราอยู่กันที่มศิลปากรนะคะ วิทยาเขตเพชรบุรี และนี่นะคะก็คืออาคารเรียนรวม2นะคะ เป็นอาคารที่เราจะใช้ในการเรียนมากที่สุดนะ ก็คือด้านหน้าเนี่ยก็จะมีท่ารถรางอยู่ ถ้าสมมติน้องๆอ่ะขึ้นจากหอมาก็ขึ้นรถรางแล้วก็มาลงที่ด้านหน้าแล้วก็จะเป็นตึกอาคารเรียนเลยค่ะ แล้วก็จะมีโรงอาหารอยู่ด้านนี้ด้วยนะ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นโรงอาหารอยู่ด้านหลังนะคะ อยู่ข้างๆกับตึกอาคารเรียนรวม2เลย และตอนนี้นะ พี่ก็มาอยู่ที่โรงอาหาร เป็นโรงอาหารหนึ่งที่แบบว่าจะมีของกินเยอะมาก แล้วก็จะมี SU Cafe ของเราด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยวพี่ไปดูมาก็คือมีแผนว่าจะมีร้านอาหารมาลงใหม่เนี่ยตรงนี้เต็มเลย เพราะว่าเราจะมีโรงอาหาร2ที่ภายในมอนะ ก็จะมีโรงอาหาร1แล้วก็โรงอาหาร2แต่ว่าโรงอาหาร2ก็คือจะอยู่ติดกับหอ5นะ น้องๆก็สามารถมาได้ทั้ง2โรงอาหารเลย และนี่นะคะก็จะเป็นอาคารบริหารของเรานั่นเองนะคะ เป็นอาคารที่ไว้สำหรับ ส่งเอกสารเวลาน้องๆจะยื่นเรื่องอะไรต่างๆนะคะ ก็ติดต่อได้ที่อาคารนี้เลย ก็จะมีพี่ๆเนี่ยคอยให้บริการน้องๆอยู่นะคะ แล้วก็ ภายหน้าตึกทุกตึกเนี่ยอย่างที่พี่บอกก็จะมีรถรางเป็นท่าจอดรถรางนะคะ น้องๆสามารถลงได้ตามจุด เพราะว่ารถรางของมอเราก็คือจะไม่จอด ที่จุดที่มันไม่มีป้ายรถรางนะคะก็ ประมาณนี้เลย แล้วก็จากทางเดินของอาคารตึกบริหารนะคะ น้องๆ คือเดินไปอีกนิดนึงก็จะเป็นตึกอาคารเรียนรวมหนึ่งแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นทางเดินที่น้องๆสามารถปั่นจักรยานก็ได้หรือว่าจะมาเดินออกกำลังกายก็ได้นะคะ คือบรรยากาศดีมากดีแบบว่า ดีจริงๆธรรมชาติล้วนๆและถัดจากอาคารตึกบริหารนะคะ น้องๆก็เดินมาอีกนิดนึงก็จะเป็นอาคารเรียนรวมเป็นอาคารที่ใช้สำหรับการทำกิจกรรมอะไรต่างๆ อย่างเช่นปีที่แล้วเนี่ยพี่ก็ใช้ในการทำพานอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็มันจะมีโต๊ะนั่งน้องๆก็สามารถมานั่งทำงานทำรายงานอะไรอย่างนี้ได้เลยก็คือบรรยากาศวิวดี แล้วก็ลมพัดเย็น และนี่นะคะน้องๆก็จะเป็นบ่อเวลเป็นบ่อที่ ทุกคนก็จะมาออกกำลังกาย เพราะว่ารอบบ่อเนี่ยก็จะมีที่ปั่นจักรยานแล้วก็มีที่ออกกำลังกายด้วย คือบรรยากาศก็คือดีมาก เพราะว่าส่วนมากพี่ก็จะชอบมาออกกำลังกายตรงนี้แล้วก็มาวิ่งวิ่งวิ่งแล้วก็วิ่งวิ่ง อีกหนึ่งอย่างที่บ่อเวลของเรานะคะ ชอบมี คู่รักแบบว่ามาสุดแสนจะโรแมนติก มาสวีทกันวิบวิว และนี่นะคะก็จะเป็นบริเวณลานจันทร์นะก็จะเป็นที่ที่แบบว่าส่วนศูนย์รวมนักศึกษาที่แบบ ว่างๆแบบอยากจะมานั่งทำงานนั่งกินขนมกรุบกริบอะไรก็ข้างๆลานจันทร์เนี่ยก็จะเป็นมีทางเดินไปเซเว่นตลาดจิ๋มมด แล้วก็อยู่ติดกับ หอ5หอ6นะคะ แล้วก็จะมีเป็นตรงข้ามหอ5หอ6ก็จะเป็นตึกนันทนาการ ซึ่งตึกนันทนาการเนี่ยตอนนี้นะคะเราก็ได้ มีการสร้าง อาจจะมีฟิตเนสแล้วก็เป็นห้องสมุดที่แบบบรรยากาศเอาง่ายๆว่าแบบวิวระดับหลักล้านนะคะ แล้วก็จะมีเป็นห้องซ้อมเต้นด้วย ก็คือแบบครบครัน แถมยังมีร้านค้าและสะดวกซื้อของกินเยอะแยะไปหมดที่แบบว่าเปิดพร้อมให้กับน้องๆที่จะเข้ามาใหม่ แล้วก็นักศึกษาปัจจุบันนะคะ ก็คือแบบครบครันทุกอย่างก็คือที่นี่ครบที่เดียวนะคะ